กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมภัทรพงศ์ภัทรประสิทธิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพิจิตรเขตหนึ่งพรรคภูมิใจไทย วันนี้ผมมีเรื่องหารือกับท่านประธานอยู่สามเรื่อง เรื่องแรกคือราคาข้าวตกต่ำ ข้าวปัจจุบัน ราคาเกวียนละต่ำกว่า ห้าพัน บาท ยิ่งตอนนี้เกี่ยวหนีน้ำท่วมราคาต่ำกว่า สี่พัน บาทต่อเกวียน ปุ๋ย ตอนนี้กระสอบละ พันกว่าบาท แพงมาก ชาวนาอยู่ไม่ได้ครับ ผมจะขอฝากท่านประธานนำเรียนไปยังกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ให้ช่วยเร่งรัดช่วยเหลือชาวนาเรื่องราคาข้าว ด้วยครับผม สอง ประตูน้ำตำบลบ้านบุ่ง ประตูน้ำ ตำบลบ้านบุ่งเป็นประตูที่ระบายน้ำจากอำเภอสากเหล็กไปยังตำบลหัวดงอำเภอเมืองพิจิตร ปัญหาของประตูน้ำคือ ระบายไม่ทัน และมีขนาดเล็ก เวลาเปิด ต้องใช้มือต้องใช้แรงของชาวบ้านช่วยกันหมุนเปิดประตูน้ำ ยิ่งถ้าช่วงหน้าแล้งจะมีปัญหาระหว่าง ชาวบ้านตำบลบ้านบุ่งและก็ตำบลหัวดงเป็นเวลาหลายสิบปีแล้วครับ ปัจจุบันทราบมาว่ากรมชลประทานพิจิตรได้นำเสนอแบบโครงการปรับปรุงท่อระบายน้ำบ้านบุ่งแบบสชปสามขีดพจขีดหนึ่งสี่ศูนย์ห้าขีดศูนย์หนึ่ง ต่อสำนักงานชลประทานที่สามในส่วนวิศวกรรมรับรองแบบ ผมจะขอฝากท่านประธานนำเรียนไปยังกรมชลประทาน กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้ช่วยเร่งรัดประตูน้ำ บ้านบุ่งเป็นการด่วนด้วยครับ เรื่องที่สามเรื่องรถไฟไทยโดยเฉพาะขบวนรถชั้นสาม ปัญหาคือมีความแออัด ความสะอาดและก็ความล่าช้าไม่ตรงเวลา ตัวอย่างเช่นสายกรุงเทพอุตรดิตถ์ปกติใช้เวลาเดินทางไม่ถึงสี่ชั่วโมง ปัจจุบันมีผู้โดยสารบ่นว่าใช้เวลาเดินทางเกินห้าชั่วโมง แต่ถ้ารถเสียก็จะจอดซ่อมใช้เวลา หนึ่งถึงสาม ชั่วโมงทำให้เสียโอกาสด้านการแข่งขันในการขนส่ง ผมจะขอฝากท่านประธานนำเรียนไปยังการรถไฟแห่งประเทศไทยและกระทรวงคมนาคมด้วยครับขอบคุณครับ